สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครูปุ๊กในรายวิชานาฏศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้จะมาเรียนในเรื่องภาษาท่ารำทางนาฏศิลป์ไทย ซึ่งสืบเนื่องจากบทเรียนสองสัปดาห์ที่แล้วในเรื่อง จีบ ตั้งวงมาผสมผสานให้กลายเป็นภาษาท่ารำทางนาฏศิลป์ไทยงั้นไปทำความรู้จักกันเลย ภาษาท่าหรือภาษานาฏศิลป์เป็นการแสดงท่าทางการร่ายรำที่สื่อความหมายให้กับผู้ชมการแสดงรู้ว่าผู้แสดงนั้นกำลังทำอะไรมีความหมายว่าอย่างไรภาษาท่าแบ่งออกเป็นสามประเภท ประเภทที่หนึ่งภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูดเช่นฉันเธอท่ามา ประเภทที่สองภาษาท่าที่ใช้แทนกิริยาอาการเช่นยืนนั่งเดินประเภทที่สามภาษาท่าที่ใช้แทนอารมณ์ความรู้สึกเช่นรักโกรธยิ้ม ท่าที่หนึ่งท่าฉันหรือท่าตัวเรา มือซ้ายจีบเข้าลำตัวระดับอก มือขวาเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังเท้าขวาก้าวหน้าศีรษะเอียงขวาแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง ท่าที่สองท่าเธอมือซ้ายแบมือส่งปลายนิ้วมาข้างหน้าระดับอก มือขวาจีบส่งหลังเท้าขวาก้าวหน้าศีรษะเอียงซ้าย ท่าที่สามท่ายืน มือขวาจีบหงายระดับเข็มขัดมือซ้ายแบมือวางบนหน้าขาซ้ายเหยียดแขนตึงยืนเหลื่อมเท้าซ้ายศีรษะเอียงซ้าย ท่าที่สี่ท่ารักมือทั้งสองข้างแบมือวางไขว้กันระดับอก เท้าขวาก้าวหน้าศีรษะเอียงขวา ท่าที่ห้าท่าโกรธใช้ฝ่ามือข้างขวาถูขึ้นลงหลังใบหู และกระชากมือลง มือซ้ายเท้าสะเอวยืนเหลื่อมเท้าขวาศีรษะเอียงขวา ท่าที่หก ท่ายิ้ม มือขวาจีบหงายระดับเข็มขัด มือซ้ายจีบระดับปาก ยืนเหลื่อมเท้าซ้าย ศีรษะเอียงซ้าย เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน คุณครูมีการบ้านหนึ่งชิ้นที่จะมอบหมายให้นักเรียนทำ คือให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอตนเองตามประโยคชื่อภาษาท่าที่กำหนดดังนี้ ฉันรักเธอ ส่งครูที่กลุ่มไลน์เหมือนเดิม ส่งในอัลบั้มชื่อวิชานาฏศิลป์เทอมสอง และที่สำคัญอย่าลืมใส่ชื่อนามสกุลชั้นเรียนเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ